มันต้องเล่าประวัติของคุณนิดนึงเพราะว่าผมเองผมก็เคยอยากเป็นสัตวแพทย์มา
อ่า
แล้วผมผมเห็นของคุณคุณก็สานฝันของคุณได้เป็นสัตวแพทย์จริงๆอ่ะ
อืมครับผม
สัตวแพทย์ที่พูดถึงเนี่ยเราเป็นกันมาส่งต่อในครอบครัวป่ะ
ใช่ครับใช่ครับส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งด้วย
ใช่
อ่ะตอนนั้น
เพราะว่าตอนตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสแบบเหมือนกับได้ดูคุณพ่อทำงานได้ดูคุณพ่อรักษาสัตว์แล้วก็เปิดคลินิกของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็ว่า
ครับ อืม
เรื่องเรื่องสมองอ่ะไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเท่ากับความพยายามในการเรียนหมอทุกแขนงเลยครับเพราะว่าเพราะว่าถึงแม้ถึงแม้ว่าเราจะแบบเก่งมาจากไหนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไม่อ่านหนังสือแล้วไปสอบอ่ะก็เจ๊งทุกเจ๊งทุกคน
ครับ ทุกคน
ใช่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับกับการเรียนสัตว
เพราะฉะนั้นก็ต้อง สำคัญมาก
หลักการที่ใครที่จะเป็นสัตวแพทย์แล้วต้องเป็นคนแบบไหน
ต้องเป็นคนแบบไหนเหรอผมว่า มันจะเป็นต้องเป็นคนแบบ คิดถึงคนอื่น เป็นหลักอะไรเงี้ยแบบว่าเฮ้ย เราอยากให้ คือสุดท้ายแล้วอ่ะเอมโกของสัตวแพทย์ก็คือทำให้คนแบบ เขาจากความทุกข์กลายเป็นความสุขอะไรเงี้ยทั้งน้องหมาทั้งเจ้าของด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่าแบบอยากทำให้เขา อยากทำให้ ชีวิตคนคนหนึ่งดีขึ้นอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นได้
เนี่ย
ใครก็ได้